กูอยากทำตามใจตัวเอง
ต่อจากนี้ไปอ่ะ มึงไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกูแล้วนะ แต่มึงคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตกู
อันแน่ แหมไม่ทันไร ไม่เบานะเราเนี่ย ยังไงก็ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับพี่สะใภ้
ครับ
ไอ้มาเก๊ามึงตื่นมามึงไม่ส่งเสียงเลยเนาะ
ก็แอบฟังอยู่ เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
มาไม่ต้องเขิน
ไม่เป็นไรนะ
มามึงด้วย มา
iQIYI。